สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านพบกับช่องมัดม่วน Lifestyle เช่นเดิมนะคะ วันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตโพสต์อัปเดตข้อความ เมื่อประมาณ หก ชั่วโมงที่ผ่านมานี้น้องลีโอก็ได้อัปเดตโพสต์อัปเดตข้อความ แสงแดดที่แยงตายังไม่เท่าสายตาที่แยงใจ เป็นคนยิ้มยาก แต่ถ้าชอบใครมากๆจะยิ้มให้ แล้วก็ใส่อีโมจิหัวเราะให้สองอัน น่ารักไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะลิสต์ของลูกชาย แคปชั่นนี้สุดยอดเลยคมมากๆ มาในรูปแบบอารมณ์คมคาย โดนใจแม่ๆไม่มากก็น้อย น่ารักดีค่ะ ใส่แว่นดูหล่อ เท่ดีค่ะ มาดูข้อความโพสต์ของแม่เพนกันบ้าง ไม่อยากให้คิดมาก แต่อยากให้คิดถึงนางงับ แล้วก็ใส่อิโมจิยิ้มยิ้มมาสองอัน แม่แม่เม้นว่าคิดถึงลูกชายนะคะ ช่วงนี้ลูกชายไม่มีคิวงานร้องเพลงนะคะ ก็มีรายการไมค์หมดหนี้แม่แม่ก็ถ้าคิดถึงก็เข้าไปดูไมค์หมดหนี้มาดูมาลุ้นว่าลูกชายจะได้ร้องเพลงชิงดาวหรือไม่ ไปให้กำลังใจทางรายการไมค์หมดหนี้ได้ค่ะ มีแม่แม่บางท่านถามตารางคิวงานของน้องลีโอออกมาแล้วหรือยังยังค่ะ ถ้าออกมาเมื่อไหร่แอดจะแจ้งให้อีกทีหนึ่งนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกชายกันต่อไปสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากน้องลีโอแม่เพนขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ